เวลาผู้ชายอายุมากกว่าเราก็จะอ้อนแบบตัวเล็กตัวน้อยใช่ไหมตัวเล็กตัวน้อยใช่ไหม ผู้หญิงที่แบบมีแฟนเด็กกว่าก็จะเรียกว่าหมาเด็กเนาะหมาเด็กเนาะ ก็ผู้ชายสมัยเนี้ยชอบแบบปีนเกลียวไง สามีกับภรรยาควรอายุห่างกันกี่ปีที่จะอยู่กันได้นานคำถามนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคำถามคลาสสิกเลยเนาะที่หลายๆคู่น่าจะสงสัยอยู่เนาะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะเขาก็มักจะแบบนิยมว่าผู้ชายควรจะอายุมากกว่าผู้หญิงเนาะหนึ่งเลยก็น่าจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องให้เกียรติเรียกพี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้ฝ่ายชายโตกว่าก็จะได้แบบมีวุฒิมากกว่าเพราะว่าจะต้องเป็นผู้นำครอบครัวจะได้ดูแลฝ่ายหญิงได้เวลาผู้ชายอายุมากกว่าเราก็จะอ้อนแบบ ตัวเล็กตัวน้อยใช่ไหมตัวเล็กตัวน้อยใช่ไหม อะแต่ถ้าเป็นสมัยนี้มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปแล้วเนาะมันก็จะมีแบบคำศัพท์คำหนึ่งที่เขาเรียกแบบผู้หญิงที่แบบมีแฟนเด็กกว่าก็จะเรียกว่าหมาเด็กเนาะหมาเด็กเนาะ ก็ผู้ชายสมัยเนี้ยชอบแบบปีนเกลียวไงเด็กๆผู้ชายสมัยเนี้ยชอบรุ่นพี่ที่อายุมากกว่าแล้วอายุเนี่ยมันมีผลต่อความสัมพันธ์ของเราไหมสามีกับภรรยาควรมีอายุต่างกันกี่ปีใครควรจะแก่กว่าใครควรจะเด็กกว่าถึงจะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่กันได้นานๆเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะแม่จ๋ามีข้อมูลจากงานวิจัยมาสนับสนุนเหตุผลในการหาคำตอบให้ด้วยนะคะ เรามาฟังด้านงานวิจัยกันนะคะว่างานวิจัยเขากล่าวกันไว้ยังไงบ้างว่าสามีภรรยาควรมีอายุห่างกันสักกี่ปีถึงจะอยู่กันได้นานมีงานวิจัยของ Emory University เมื่อปี 2014 เขาศึกษาคู่รักมากกว่า 3,000 คู่นะคะในประเทศสหรัฐอเมริกาเขาพบว่าคู่ที่มีอายุห่างกันมากกว่า 10 ปีมีโอกาสหย่าร้างมากกว่าคู่ที่มีอายุใกล้กันสูงถึง 39% ส่วนคู่ที่มีอายุห่างกัน 5 ปีนะคะมีโอกาสเลิกลาหรือว่าหย่าร้างกันเนี่ยมากกว่าคู่ที่อายุห่างกันแค่ 1 ปีประมาณ 18% มางานวิจัยที่2นะคะงานวิจัยจากสำนักงานสถิติแห่งชาติของอังกฤษหรือ ONS นะคะเมื่อปี 2013 เขาสำรวจคู่รักมากกว่า 2 ล้านคู่นะคะพบว่าถ้าสามีอายุมากกว่าภรรยา 5 ปีขึ้นไปมีโอกาสหย่าร้างน้อยกว่าคู่ที่มีอายุเท่ากันเล็กน้อยค่ะแต่ถ้าหากว่าภรรยาเนี่ยมีอายุมากกว่าสามีหลายๆปีก็จะมีโอกาสหย่าร้างกันสูงขึ้นสรุปงานวิจัยอันนี้ก็คือกล่าวว่าถ้าผู้ชายนะคะมีอายุมากกว่าผู้หญิงนิดหน่อยก็จะมีแนวโน้มที่คู่รักคู่นั้นจะอยู่ด้วยกันยาวนานกว่า เรามาดูงานวิจัยจากฝั่งตะวันออกของเราบ้างนะคะงานวิจัยจากประเทศเกาหลีใต้ Korea Institute for Health and Social Affairs เมื่อปี 2018 เขาศึกษาคู่ที่แต่งงานมากกว่า 7,000 คู่นะคะ เขาพบว่าคู่ที่อายุห่างกันมากกว่า 10 ปี มีรายงานความพึงพอใจในชีวิตคู่ต่ำกว่าคู่ที่มีอายุใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะเมื่อสามีนะคะมีอายุสูงกว่าภรรยามาก อายุห่างกันมากทำให้ภรรยานะคะมักจะรู้สึกถึงช่องว่างระหว่างความคิดของเขาทั้งคู่มากขึ้นค่ะ ทีนี้มีอีกหนึ่งผลสำรวจนะคะจากแอตแลนติกเมื่อปี 2017 อันนี้เป็นข้อมูลจากหลากหลายประเทศนะคะ เขาพบว่าคู่ที่อายุใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือห่างกันไม่เกิน 3 ปี มีรายงานทางความสุขในชีวิตคู่สูงกว่าคู่อื่นๆที่อายุห่างกันมาก แต่ก็มีกรณียกเว้นนะคะ เช่นในฝรั่งเศสนะคะ เขาพบว่าคู่ที่สามีแก่กว่าภรรยา 8-10 ปี หลายคู่กลับอยู่ด้วยกันได้ดีเพราะฝรั่งเศสเขามีวัฒนธรรมในการยอมรับผู้ชายที่อายุมากกว่าผู้หญิง จากงานวิจัยของแอตแลนติกนะคะ แสดงให้เห็นว่าปัจจัยด้านวัฒนธรรมเนี่ยก็มีผลด้วย ไม่ใช่เฉพาะตัวเลขของอายุเท่านั้น ที่ทำให้สามีภรรยาเนี่ยใช้ชีวิตคู่ด้วยกันได้นาน ทีนี้เรามาฟังด้านงานวิจัยของไทยเราบ้างนะคะ งานวิจัยของศูนย์วิจัยประชากรและสังคมของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เมื่อปี 2016 ศึกษาความพึงพอใจของชีวิตคู่ของคู่สมรสไทยนะคะ มากกว่า 1,500 คู่ เขาพบนะคะว่าคู่ที่มีอายุห่างกันประมาณ 1-5 ปีเนี่ย มีความพึงพอใจในการใช้ชีวิตคู่สูงสุด ส่วนคู่ที่มีอายุห่างกันเกิน 10 ปีนะคะ ความพึงพอใจลดลงเล็กน้อย โดยเฉพาะในคู่ที่ภรรยาแก่กว่าสามี แล้วก็ยังมีงานวิจัยในวารสาร Thai Journal of Population Study นะคะ เมื่อปี 2018 เขาศึกษาถึงความห่างของอายุและอัตราการหย่าร้างในไทย เขาพบว่าคู่ที่สามีแก่กว่าภรรยา 2-7 ปี มีอัตราการหย่าร้างน้อยที่สุด ส่วนคู่ที่อายุใกล้กันมากนะคะ ก็คืออายุห่างกันไม่เกิน 1 ปี หรือมีอายุห่างกันเกิน 10 ปี มีโอกาสในการหย่าร้างสูงกว่า และอีกหนึ่งงานวิจัยนะคะ การเก็บสถิติจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ NSO เมื่อปี 2019 ของไทยนะคะ เขาพบว่าประชากรไทยส่วนใหญ่นะคะ มักยอมรับว่าฝ่ายชายควรจะมีอายุมากกว่าผู้หญิง 3-5 ปี ส่วนคู่ไหนนะคะ ที่ผู้หญิงเนี่ยแก่กว่าผู้ชาย อายุมากกว่าผู้ชาย จะพบว่ามีความเครียดในชีวิตคู่สูงขึ้น แต่ก็ไม่มากค่ะ สูงขึ้นเล็กน้อย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับวัฒนธรรมไทยนะคะ ที่มักจะนิยมที่จะให้ฝ่ายชายเนี่ยมีอายุมากกว่าผู้หญิง ทีนี้เรามาสรุปกันนะคะ จากงานวิจัยไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกตะวันออก รวมไปถึงในประเทศไทยของเราเองนะคะ สรุปได้คร่าวๆก็คือ ถ้าหากว่าคู่สามีภรรยามีอายุห่างกันเล็กน้อย โอกาสในการใช้ชีวิตคู่ที่จะอยู่กันได้ยืดยาวนาน มันก็จะมีมากกว่า มันน่าจะเป็นเพราะว่าพอเราอายุใกล้กัน มุมมองในการใช้ชีวิตหลายๆด้าน มันก็ใกล้กัน ทัศนคติในการมองโลก แนวคิด ประสบการณ์ต่างๆเนี่ย มันก็เลยใกล้เคียงกัน ไม่ได้แตกต่างกันมาก มันก็เลยทำให้ปรับจูนเข้าหากันได้ง่ายมากขึ้น ก็เรียกว่าพูดในภาษาเดียวกัน คิดในแบบเดียวกันได้มากกว่าคนที่อายุห่างกันมากๆ แต่การที่คู่สามีภรรยาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายอายุมากกว่าหรือผู้หญิงอายุมากกว่า มันก็มีข้อดีนะคะ การที่ทั้งคู่เนี่ยมีอายุห่างกันมากๆ เรามาฟังกันว่าถ้าคู่รักมีอายุแตกต่างกันมากๆ อายุห่างกันมากๆ มันมีข้อดีอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะคะ คนที่โตกว่าก็ย่อมจะมีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าเนาะ มันก็น่าจะเป็นแบบเป็นที่ปรึกษาได้ เพราะว่าเห็นโลกมามากกว่า มีประสบการณ์ชีวิตต่างๆ เจอปัญหาแล้วก็เคยผ่านปัญหาต่างๆเหล่านั้นมาก่อน ก็น่าจะเป็นที่ปรึกษาของอีกฝ่ายนึงที่อายุน้อยกว่าได้เป็นอย่างดี ส่วนคนนึงที่แบบมีแฟนเด็กมากๆ อายุต่างกันมากๆ มันก็จะเติมเต็มความรู้สึกเนาะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดใสกระชุ่มกระชวย แช่มชื่น ชื่นบานมากขึ้น มันไม่ห่อเหี่ยวไง อายุน้อยกว่ามากๆมาอยู่ด้วย เขาก็จะอ้อนออดอ้อนอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ สดชื่นกระชุ่มกระชวย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือด้านการเงินและความมั่นคงค่ะ คนที่อายุมากกว่า แล้วมีฐานะ มีหน้าที่การงานสำหรับมาตรฐานนะคะสำหรับคนทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่อายุมากกว่าก็จะทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว ถ้าใช้ชีวิตไม่ผิดพลาดก็น่าจะมีเงินเก็บมีฐานะ มีหน้าที่การงานที่มั่นคงพอสมควร มันก็จะช่วยให้คู่รักเนี่ยเริ่มชีวิตครอบครัวได้ง่ายขึ้น สรุปง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าคู่สามีภรรยาที่มีอายุห่างกันไม่มาก เวลามาอยู่ด้วยกันมันก็จะทำให้ปรับตัวง่าย เข้ากันได้ง่าย มุมมองการใช้ชีวิตไม่แตกต่างกันมาก แต่ถ้าอายุห่างกันเยอะเนี่ยก็ต้องพยายามปรับตัวแล้วก็ให้ความเข้าใจกันมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอายุห่างกันมากเราจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ความรักไม่ใช่เรื่องของตัวเลขค่ะ แต่เป็นเรื่องของใจ เพื่อนๆคิดว่าอายุห่างกันกี่ปีเหมาะที่สุดสำหรับคู่เรา คอมเมนต์มาแบ่งปันกันบ้างนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ